นี่คือการเดินทางตามรอยเส้นทางสายไหมในยุคใหม่ เราจะขึ้นรถไฟข้ามสามประเทศ ทั้งจีน ลาว และไทยเพื่อค้นหาเรื่องราวที่เชื่อมโยงผู้คนเข้าไว้ด้วยกัน เตรียมตัวให้พร้อม แล้วให้รถไฟขบวนนี้ พาเราไปสู่การผจญภัยที่น่าตื่นเต้นที่สุด ป่าหินชิหลิน เกิดจากหินปูนถูกน้ำฝนกัดเซาะอย่างยาวนาน จนกลายเป็นป่าหินรูปร่างแปลกตา เป็นส่วนหนึ่งของมรดกโลกทางธรรมชาติชุด South China Karst ขึ้นทะเบียนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ภายในมีเส้นทางเดินศึกษา ป้ายความรู้ จุดชมวิว และหินอาชิมา ที่มีเรื่องเล่าตามตำนานชาวอี เหมิงหยางเป็นป่าดิบชื้นที่ยอดไม้แน่นทึบ จนเหมือนเพดานธรรมชาติ มีบอร์ดวอล์กและหอชมสัตว์ให้สังเกตอย่างปลอดภัย ไฮไลท์คือร่องรอยช้าง เสียงนกเงือก และพืชเด่นอย่างเฟิร์น ไผ่ กล้วยไม้ โซนดูนกของเหมิงหยาง กระจายอยู่ตามชายป่ากับแอ่งน้ำตื้น หรือจุดที่นกมาหาอาหารและดื่มน้ำ สามารถชมนกได้บนบอร์ดวอล์กและหอชมสัตว์ เห็นนกได้ทั้งบนกิ่งสูงและตามโพรงไม้ ช่วงเช้ามืดกับเย็นคึกคักที่สุด เพราะอากาศเย็นและแมลงออกมามากขึ้น บลูลากูน เป็นชื่อที่นักท่องเที่ยวใช้เรียกบ่อน้ำสีฟ้า ที่เกิดจากแร่ในหินปูนช่วยกระจายแสงทำให้น้ำใส อยู่เชิงถ้ำผาภูคำที่มีพระพุทธรูปสำริดซึ่งชาวบ้านนับถือ ปัจจุบันมีหลายบ่อให้เลือก มักเรียกบ่อที่หนึ่งถึงหก ถ้ำนางฟ้า เป็นถ้ำหินปูนที่ฝนค่อยๆละลายหิน จนกลายเป็นหินงอก หินย้อย และม่านหินเป็นลอนๆ ริ้วลายตามผนังคือรอยทางของน้ำใต้ดิน ภายในมีทางเดินและไฟส่องให้เห็นลวดลายได้ชัดๆ ล่องเรือหรือคายักไปตามแม่น้ำซอง เห็นหน้าผาหินปูน ทุ่งนา หมู่บ้าน และวิถีชีวิตชุมชน เส้นทางยอดนิยมอยู่เหนือเมืองที่บ้านเวียงสมัย ไฮไลท์คือสะพานไม้ไผ่ตามฤดูกาล และสะพานน้ำซองกลางเมือง ขึ้นบอลลูนชมภูเขาหินปูนและแม่น้ำซอง ใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที รองรับผู้โดยสารได้ หกถึงแปด คน มีรถรับส่งเนื่องจากต้องลอยไปตามทิศลม ทำให้ลงจอดไม่ซ้ำจุด มีเที่ยวบริการเช้าและเย็นของทุกวัน ได้เวลาข้ามมาประเทศไทย ที่จุดผ่านแดนถาวรภูดู ประตูสู่ภาคเหนือตอนล่างที่สั้นและไม่แออัด เปิดให้บริการตั้งแต่ หกนาฬิกาจนถึง ยี่สิบนาฬิกา ตรวจเอกสารงง่ายๆ เพียงใช้หนังสือเดินทางตามข้อกำหนด เจ้าหน้าที่ก็ยิ้มแย้มต้อนรับ ก้าวเข้าสู่การเดินทางบทใหม่ที่น่าตื่นเต้นในไทย อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า มีลานหินติดหน้าผา ชื่อผาชูธง เป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกยอดฮิต ตั้งอยู่ใกล้ลานหินปุ่มและลานหินแตก ชื่อชูธงมาจากการยกธงชาติหลังยึดพื้นที่ได้คืนจากความขัดแย้งบนเทือกเขาแห่งนี้ บ้านร่องกล้า หมู่บ้านม้งติดอุทยาน ที่อากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี เป็นจุดชมซากุระไทยที่ใหญ่ที่สุด มักบานช่วงกลางมกราคม ต้นกุมภาพันธ์ ข้างในมีโฮมสเตย์ ลานกางเต็นท์ ร้านขายของชาวม้ง และตลาดเล็กๆ อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง มีทุ่งหญ้ากว้างสลับป่าสนสองใบ ชื่อทุ่งแสลงหลวง เจ้าของฉายาสวรรค์หน้าเมืองไทย มีพื้นที่ราว หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง ตารางกิโลเมตร มีลานกางเต็นท์และจุดชมสัตว์ จุดเด่นอื่นๆ ได้แก่ทุ่งโนนสน ทุ่งนางพญา น้ำตกแก่งโสภา และน้ำตกสีดิบ ลำน้ำเข็กจุดล่องแก่งยอดนิยม เกิดจากสายน้ำจากเทือกเขาเพชรบูรณ์ ไหลผ่านเขตอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง ก่อนรวมกับแม่น้ำน่าน เริ่มปล่อยเรือแถวท่าข้าม ท่าปากยาง ระยะทางราว แปดถึงเก้า กิโลเมตร และจบเส้นทางแถวแก่งซอง อุทยานแห่งชาติน้ำตกชาติตระการ มีน้ำตกเจ็ดชั้น ชื่อน้ำตกชาติตระการ ปลายฝนน้ำเยอะไหลแรง หน้าแล้งน้ำใสจนเห็นลายชั้นหิน และยังมีหน้าผากับถ้ำ ที่พบร่องรอยแกะสลักโบราณอย่างถ้ำผากระดานเลข ที่อำเภอเนินมะปราง มีสถานที่สำหรับชมค้างคาวอยู่แถวบ้านมุง จุดเด่นคือภาพขบวนค้างคาวบินออกหากิน ยาวเป็นริ้วอยู่บนท้องฟ้าเหนือทุ่ง ช่วงพีคประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที เป็นกิจกรรมของชุมชนท้องถิ่น ที่จัดจุดยืนชมเรียบง่ายริมถนนชนบท อุทยานแห่งชาติศรีสัชนาลัย พื้นที่เดิมชาวบ้านเรียกป่าคา มีทั้งป่าเบญจพรรณ ป่าดิบแล้ง และป่าดิบเขา ไฮไลท์คือน้ำตกตาดดาว สูงราว ห้าสิบ เมตร และมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติ สิบสี่ สถานี อุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้า ครอบคลุมป่าแนวถนนธงชัย ไฮไลท์เป็นผืนป่าเบญจพรรณ ต้นสักธรรมชาติกับน้ำตกหลายแห่ง เช่นน้ำตกคลองวังเจ้าที่สูงประมาณ ยี่สิบ เมตร และยังมีชุมชนกะเหรี่ยงที่ยังคงวิถีชีวิตดั้งเดิม อุทยานแห่งชาติคลองลาน ครอบป่าต้นน้ำของแม่น้ำปิงตอนล่าง จุดเด่นคือน้ำตกคลองลาน น้ำตกชั้นเดียวที่สูงราว หนึ่งร้อย เมตร กว้างประมาณ สี่สิบ เมตร และลานหินกว้างใกล้ๆศูนย์บริการ ใช้เวลาเดินไม่นานก็ถึง อุทยานแห่งชาติแม่วง ครอบคลุมพื้นที่ราว แปดร้อยเก้าสิบสี่ ตารางกิโลเมตร ความสูงราว หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ เมตร จากระดับน้ำทะเล มีจุดเด่นคือช่องเย็น ที่มีจุดตั้งแคมป์และจุดชมวิว เหมาะสำหรับชมทะเลหมอกและดูนก เขื่อนภูมิพล คือเขื่อนคอนกรีตโค้งกั้นแม่น้ำปิง ที่มีความสูงราว หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เมตร ยาว สี่ร้อยแปดสิบหก เมตร เริ่มก่อสร้างพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเอ็ด เปิดใช้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด เดิมมีชื่อว่ายันฮี ไฮไลท์คือเดินชมสันเขื่อน และล่องเรือชมอ่างเก็บน้ำ อุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญ ตั้งอยู่ริมทางหลวงที่ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ โดดเด่นด้วยน้ำตกหินปูนขั้นบันไดที่มี เก้าสิบเจ็ด ชั้น มีทางเดินศึกษาธรรมชาติรอบน้ำตก ช่วงกรกฎาคมถึงกันยายน มักมีดอกกระเจียวสีส้มบานแถวที่ทำการ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผาง มีพื้นที่ราว สองพันห้าร้อยเก้าสิบ ตารางกิโลเมตร ไฮไลท์คือน้ำตกทีลอซู ชื่อกะเหรี่ยงที่แปลว่าน้ำตกดำ ที่สวยสุดปลายฝนต้นหนาว การเข้าถึงเป็นไปตามฤดูกาล ซึ่งทางรถมักปิด หนึ่ง มิถุนายน ถึง สามสิบ กันยายน อุทยานแห่งชาติลำน้ำน่าน ครอบภูเขาเหนือเขื่อนสิริกิติ์ มีพื้นที่ราว เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตารางกิโลเมตร กิจกรรมเด่นคือล่องเรือและแพชมเกาะแก่ง ยังมีทะเลสาบสุริยันจันทรา จุดชมพระอาทิตย์ตกและพระจันทร์ขึ้นเหนือผิวน้ำ และบทสรุปของการเดินทางครั้งนี้ ก็คือการนอนกางเต็นท์ที่ภูสอยดาว ชมแสงดาวนับล้าน ที่พร่างพรายอยู่เหนือลานสนสามใบ และทุ่งหงอนนาค มองเห็นทางช้างเผือกพาดข้ามสันเขา เป็นภาพที่งดงาม และน่าประทับใจสุดๆ เป็นการปิดท้ายการเดินทางที่เต็มไปด้วยธรรมชาติ เชื่อมโยงเราเข้าด้วยกันได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ